วันนี้เราจะมาคุยกับคุณแม่ญี่ปุ่นนะครับหนึ่งปีแล้ว ที่เราเคยคุยกันไว้เมื่อคราวก่อนเกี่ยวกับโคโรนานะครับโควิด สิบเก้า นะครับ
うん、そうですね。コロナ、ちょうどいちねんくらいだったね。
อืมอืม
去年のさんがつの後半からタイはロックダウンになったんですよ。で、それからね、いろいろ頑張ってタイ人の人もだいぶコロナがなくなって、で、今年のいちがつにまたちょっと市場の方でね、出て、そこからこう広がって、
うんうん
うちの近くもね、来てたんだよね。
してたね。
怖かったよね。
うん。
で、またちょっと収まった感じだったんだけど、またしがつ、さんがつこう半しがつになって、またちょっと今増えてきてるっていう感じですね。
ตอนอืมคุณแม่ก็บอกว่าอ่าช่วงคราวที่แล้วนะครับช่วงที่ระบาดรอบที่แล้วแล้วมารอบสองแล้วจนมาถึงรอบสามเนี่ยนะครับก็คราวที่แล้วน่าจะมาจากอ่าในส่วนของตลาดที่เป็นกันเยอะๆนะครับต่อมาก็จะมาเป็นรอบนี้ก็จากสถานบันเทิงทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มกว้างมากขึ้นครับผมชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงไหมตั้งแต่คราวที่แล้ว
うん。うん。
生活変わりましたか
そうだね。去年のね、コロナ初めてなった時から変わってないよね。
変わってないね。
マスクも必ずつけなきゃいけないし、
うん。うん。
デパートとかお店、レストランもそうだし、コンビニも、こう、お店入る前にお熱ピっていうのをして、
うん。うん。
消毒してっていうのを、もうみんな慣れてるよね。結構して。
うん。大体どこでもあるよね。
そうそう。だから、タイの場合はコンビニとかマスクしてないと入れないんですよ。ね、従業員の人がダメって言われて。
そうだね。大体。あの、コンビニね。
あと電車も乗れないよ。うんうん。
乗れないだね。うん。
マスクしてないと言われるし。
ใช่ครับคุณ
うん。
แม่ก็บอกว่าไปที่ร้านอาหารร้านสะดวกซื้อทั่วไปเราก็ต้องมีการเช็คอุณหภูมิก่อนเข้านะครับใช้ใครไม่มีแมสก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับแล้วร้านอาหารทั่วไปร้านอาหารก็ว่ากันไม่ได้นะครับต้องถอดหน้ากากทานเข้า
うん。うん。うん。
ก็ต้องถอดนะครับแต่ว่าพนักงานทั่วไปก็ต้องอ่าใส่แมสเพื่อความปลอดภัยอะนะครับ
うん。
แล้วก็ถึงรถรถไฟรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับก็ต้องใส่หน้ากากใส่แมสไว้ไม่งั้นก็ไม่สามารถขึ้นเข้าไปนั่งได้นะครับ
うん。
แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีที่อ่า Delivery
うんうん、そうだね。
ใช่ไหม ถ้าญี่ปุ่นก็จะมี Uber Eats
そうだね。
日本はUber Eats
そう そ う。デリバリーの
อืม
ね、こう、食べ物頼むの増えたよね。
そうだね
うん。やっぱり出るのも怖いのもあるし。
อืม
ね。
ส่วนมากก็เหมือนกันครับที่ญี่ปุ่นหรือคนไทยก็ไม่อยากออกไปข้างนอกไป
うん。うん。
ช่วงถ้าระบาดกันเยอะๆช่วงนี้นะครับ
うん。
ที่ญี่ปุ่นเมื่อก่อนนะไม่มีไม่สามารถสั่งราเมนกลับบ้านหรือเป็นเดลิเวอรี่ราเมนได้อาจจะเป็นที่เห็นในการ์ตูนในหนังว่าสมัยก่อนที่ว่าขับมอไซค์แล้วใส่มีกล่องใส่เป็นชามไปเลยของราเมนเนี่ยครับสมัยนี้มีเป็นเซตมีเป็นภาชนะที่ใส่ take out ได้แล้ว
うん。
ครับผมก็เปลี่ยนไปนะครับตามสถานการณ์ อย่างบ้านเราก็เนอะอย่าง
うん。
ไลน์แมน
何でも、何でもあるね。タピオカミルクとかもよく頼みます。
ฟู้ดแพนด้า อืม อืม
<laughs> ね。
ใช่ไหมอ่าพวกชาไข่มุกก็สามารถ
うん。
สั่งกลับบ้านเดลิเวอรี่ได้ส่งใช่สะดวก
便利だね。サドワクか。
ครับผม
うん。あと、今しがつ、タイは水かけ祭り、しがつじゅうさん、じゅうよん、じゅうごって、タイのお正月なんですよ。
อืม
で、そう、いろんなイベントがあったりするんですけど、みんな長いお休みとかでね。
อืมอืม
また去年もなんですけど、今年もまたそのイベントも中止になって、
อืม
ね、遊びもあまり行けないよね。
ใช่ใช่
旅行とかも
そうです
ね。
สงกรานต์ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่ได้เล่นน้ำกันปีนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ
うん。
แล้วก็อย่าง อย่างงานรื่นเริงต่างๆที่มารอบนี้ก็ยังก็ยังต้องหยุดพักไปก่อนนะครับช่วงสงกรานต์ปีนี้ปกติอ่าสงกรานต์เราก็ต้องอยากกลับบ้านนะครับ
うん。
คุณแม่ก็อยากกลับบ้านที่ญี่ปุ่นใช่ไหมอืม
うん、日本に帰りたいです。
อืมเราก็จะกลับสส่วนมากจะกลับช่วงสงกรานต์เพราะได้หยุดยาวหน่อยนะครับนี่ก็ไม่ได้กลับปีที่แล้วก็จองตั๋วไว้ก็ต้องยกเลิกไปนะครับแล้วก็มาปีนี้ก็ยังไม่ได้ไปไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไปเนาะอืม
<laughs> うん。うん。ค่ะคิดถึง
คิดถึงบ้าน
ค่ะ
บ้านพ่อตาแม่ยายนะครับ
うん。
ครับผมแล้วก็อืมเมื่อไหร่จะไปได้ก็ไม่รู้เนาะ
ねえ。
แล้วอืมเบื่ออยากไปที่บ้านบ้างนะครับที่บ้านที่ญี่ปุ่นครับผม
เบื่อね。うん。うん。
แล้วก็อ่า
あと今日本も多分大変ですよね。
อืมอืม
ね。うん、同じ。うん。
日本もちょっとうん感染者が多い
うん。
ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ก็ยังไม่เบานะครับก็ยังมีคนติดเชื้อแต่ละวันเยอะอยู่ครับทั้งเมืองหลวงเนาะโตเกียวโอซาก้าเนี่ย
うん。うん。
ก็ยังเยอะอยู่ครับช่วงนี้ครับผมโรงเรียนก็หยุดพอดีเนาะ
そう、学校今ちょうど夏休みだから、
อืม
ね、よかった。でも、後半の方はやっぱりちょうどコロナのあれで閉まっちゃったんですよ。学校も休校になってって感じだね。うん。
อืม
うん、家にいるから今は安心ですけど。
อืมเดี๋ยวเปิดเทอมแล้วก็จะเป็นห่วงอีกนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงนี้โชคดีปิดเทอมหน้าร้อนพอดีครับผม
うん、うん、
อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
うん、
ระวังกันด้วยแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
うん、
แล้วก็สู้ๆนะครับผ่านมันไปด้วยกันให้ได้นะครับครับผม
頑張りましょうね。
อืมมาพยายามด้วยกันนะครับ
みんな、สู้ๆนะคะ。
สู้ๆครับอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วมาคุยกันใหม่คราวหน้าครับ
ส้มตำ ชาบู โชยุ กดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย いいねしてね、登録してね、またね。